บทเรียนชีวิตเอ็กโซโดตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์วงเล็บสาม ข้อพระคัมภีร์เอ็กโซโดบทที่สามสิบข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบสาม ความจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณ ตอนที่ข้าพเจ้ายังเป็นอนุชนข้าพเจ้าเคยได้ยินข่าวสารที่กล่าวถึงหนังสือเอ็กโซโดอยู่หลายตอน ข้าพเจ้ามักจะได้ยินถึงลูกแกะปัสคาและมานา นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้ยินข่าวสารบางตอนที่กล่าวถึงน้ำที่มีชีวิต ทว่าข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันเลย บุตรหลานชาวอิสราเอลอยู่ที่ภูเขาซีนายเพื่อจะรับกฎบัญญัติและกฎเกณฑ์ จากนั้นก็รับการเปิดเผยเกี่ยวกับพระพลา ผู้สอนพระคัมภีร์บางคนชี้ว่าพระเจ้าทรงประทานกฎบัญญัติเพื่อเป็นการทดสอบพลพ่ายของพระองค์ การให้บุตรหลานชาวอิสราเอลถือกฎบัญญัติไม่ใช่จุดมุ่งหมายของพระเจ้า แต่เนื่องจากความโง่เขลาของพวกเขา พระองค์จึงทรงจำเป็นต้องประทานกฎบัญญัติแก่พวกเขา ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงทดสอบบุตรหลานชาวอิสราเอลด้วยการประทานกฎบัญญัติแก่พวกเขา ทันทีที่ทรงประกาศใช้กฎบัญญัติ พระเจ้าก็ประทานการเปิดเผยเกี่ยวกับพระพลาแก่โมเส ผู้สอนพระคัมภีร์เหล่านี้ชี้ว่าการเปิดเผยนี้เป็นเรื่องของพระคุณ ในโยฮันบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดกล่าวว่า ด้วยว่าได้ทรงประทานกฎบัญญัตินั้นโดยโมเส ส่วนพระคุณและความเที่ยงแท้นั้นได้นำมาโดยพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์คือความเที่ยงแท้ของพระพลา เมื่อพระพลานี้เสด็จมา พระคุณก็มาถึง ผู้สอนพระคัมภีร์บางคนมีความสว่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จริง แต่ประสบการณ์ของเขามีอยู่จำกัด เนื่องจากเขาขาดประสบการณ์ เขาจึงไม่อาจเข้าใจถึงน้ำมันหอมปรุงในเอ็กโซโดบทที่สามสิบอย่างถูกต้อง ถ้าจะสอนเกี่ยวกับพระพลาในเชิงหลักธรรมว่าเป็นแบบเล็งของพระคริสต์นั้น ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ ถ้าเรามีความสว่างทางทัศนะภายนอก เราก็สามารถสอนแบบเล็งนี้ในเชิงหลักธรรมได้ แต่ถ้าต้องการให้คำสอนของเราสัมผัสกับความหมายที่แท้จริงของน้ำมันหอมปรุงนี้ เราจำเป็นต้องมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณ เนื่องจากผู้สอนพระคัมภีร์เหล่านี้ขาดประสบการณ์ พวกเขาจึงไม่รู้จักน้ำมันหอมปรุงนี้ เหล่าผู้สอนพระคัมภีร์ล้วนชี้ให้เห็นว่าน้ำมันที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่สามสิบและที่อื่นๆในพันธสัญญาเดิมเป็นแบบเล็งถึงพระวิญญาณของพระเจ้า บางคนยังสอนได้ด้วยว่าน้ำมันที่ยาโคบเทลงบนก้อนหินในเยเนซิสบทที่ยี่สิบแปด เป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระวิญญาณซึ่งเทลงบนตัวพลพ่ายที่พระเจ้าเลือกสรร แต่ถึงแม้ว่าผู้สอนพระคัมภีร์เหล่านี้จะมองเห็นความหมายของน้ำมัน พวกเขาก็ยังคงมองไม่เห็นความหมายของน้ำมันหอม น้ำมันหอมปรุง น้ำมันหอมในเอ็กโซโดบทที่สามสิบเป็นสิ่งที่มาจากการปรุงหรือการผสมผสานรวมกัน น้ำมันไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการปรุงเป็นเพียงองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ไม่มีส่วนผสมอย่างอื่น น้ำมันหอมปรุงนี้อาจเปรียบได้กับสี สีก็ได้จากการผสมผสานรวมกันขององค์ประกอบมากกว่าหนึ่งอย่าง น้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์ในเอ็กโซโดบทที่สามสิบก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ในหนังสือที่โคสกล่าวถึงเอ็กโซโดบทที่สามสิบก็ได้เอ่ยถึงพระวิญญาณนั้นเอาไว้มากมาย เขาเอ่ยถึงน้ำมันหอมและเครื่องหอมเอาไว้เกือบสามหน้า เฉพาะในสามหน้านี้เขาได้ใช้คำว่าพระวิญญาณของพระคริสต์หรือพระวิญญาณนั้นไปยี่สิบเอ็ดครั้ง เขาไม่ได้กล่าวถึงพระวิญญาณในฐานะที่ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระวิญญาณของพระเจ้า มีอยู่ครั้งหนึ่งเขากล่าวถึงพระวิญญาณของมนุษย์ผู้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า เขาระบุไว้ว่าพระวิญญาณของพระคริสต์ก็คือพระวิญญาณของมนุษย์ผู้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า โคสยังกล่าวถึงพระวิญญาณของมนุษย์อีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นมนุษย์ที่ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วย โคสกล่าวว่าเครื่องเทศสี่ชนิดเป็นตัวแทนถึงลักษณะพิเศษทั้งปวงของพระคุณที่ได้ผสมผสานและกลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์ในพระวิญญาณของพระคริสต์ กรณีนี้บ่งชี้ว่าโคสตระหนักถึงบางสิ่งในการผสมผสานระหว่างเครื่องเทศกับน้ำมันมะกอกเทศ แต่เขาก็ไม่ได้กล่าวว่าลักษณะพิเศษของพระคุณที่ได้ผสมผสานกันในพระวิญญาณของพระคริสต์คืออะไร เขาไม่มีความสว่างในเรื่องนี้ เขามองไม่เห็นว่ามดยอบเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระคริสต์ และอบเชยเป็นเครื่องหมายเล็งถึงประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ เขามองไม่เห็นด้วยว่าแฝกหอมซึ่งงอกขึ้นท่ามกลางสภาพการที่มีแต่โคลนตมและแทงยอดขึ้นไปในอากาศ คือสัญลักษณ์เล็งถึงการเป็นขึ้นของพระคริสต์ และคัสยะ ซึ่งเป็นสสารที่สามารถขับไล่แมลงและงูได้ เป็นแบบเล็งถึงฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ลำดับของเครื่องเทศทั้งสี่ชนิดก็มีความหมาย คือมดยอบ อบเชย แฝกหอม และคัสยะ ยิ่งกว่านั้นในที่นี้เรายังมองเห็นหน่วยที่ครบถ้วนสามหน่วย หน่วยละห้าร้อยเชไกละ มดยอบกับคัสยะมีปริมาณอย่างละห้าร้อยเชไกละ ในที่นี้มีหน่วยที่ครบถ้วนอยู่สองหน่วย แต่อบเชยกับแฝกหอมนั้นมีปริมาณอย่างละสองร้อยห้าสิบเชไกละ เมื่อนำครึ่งหน่วยนี้มารวมกันก็จะกลายเป็นหน่วยที่ครบถ้วนอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยที่สองซึ่งแยกเป็นส่วนก็มีความหมาย อย่างน้อยนี่ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพระภาคที่สองของตรีเอกภาพทรงแยกเป็นสองส่วนบนกางเขน ดังนั้นจากส่วนผสมและปริมาณของส่วนผสมในน้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์จึงเป็นสัญลักษณ์ที่เล็งถึงการตายและการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นเครื่องเทศเหล่านี้ยังให้เรามองเห็นประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์และฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นอีกด้วย พระวิญญาณนั้นและการชโลม ในโยฮันบทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้ากล่าวว่าคำนั้นพระเยซูตรัสเล็งถึงพระวิญญาณนั้นซึ่งผู้ที่เชื่อเข้าสู่พระองค์จะได้รับ เหตุว่าในเวลานั้นยังไม่มีพระวิญญาณนั้นเพราะพระเยซูยังไม่ได้รับสง่าราศี นี่ก็หมายความว่าก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับสง่าราศียังไม่มีพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน พระวิญญาณของพระเจ้าทรงดำรงอยู่แล้วในเยเนซิสบทที่หนึ่ง และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการประสูติของพระคริสต์ พระคริสต์ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ในบทที่ห้าของหนังสือพระวิญญาณของพระคริสต์ แอนดรูเมเร่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าในพันธสัญญาเดิมไม่เคยใช้คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกเอ่ยถึงเป็นครั้งแรกในตอนต้นของพันธสัญญาใหม่ในการปฏิสนธิของพระคริสต์ การที่พระคริสต์ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หมายความว่าสภาพมนุษย์ของพระองค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแห่งสิ่งทรงสร้างของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ ในภาษากรีกพระวิญญาณผู้ทำการปฏิสนธินี้ถูกเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น แม้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงดำรงอยู่แล้วในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงปฏิสนธิ แต่ก็ยังไม่มีพระวิญญาณนั้นจนกว่าพระคริสต์จะทรงเป็นขึ้นซึ่งก็คือได้รับสง่าราศี เมื่อพระคริสต์ได้รับสง่าราศีการผสมผสานรวมกันแห่งพระวิญญาณนั้นจึงสำเร็จลุล่วง ในบทประพันธ์ของโยฮันจะไม่ค่อยใช้คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่โยฮันมักจะเอ่ยถึงพระวิญญาณนั้นอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะในหนังสือวิวรณ์ผู้ใดมีหูก็จงฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณนั้นได้ตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย ข้อความนี้ถูกเอ่ยซ้ำอยู่หลายครั้งในบทที่สองและสาม จากนั้นบทที่สิบสี่ข้อสิบสามกล่าวว่าพระวิญญาณนั้นตรัสว่าใช่แล้ว ส่วนบทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ดก็กล่าวว่าพระวิญญาณนั้นและเจ้าสาวก็ว่าเชิญมาเถิด ในหนังสือจดหมายฉบับแรกของโยฮันเขาได้เน้นถึงการชโลม ในหนึ่งโยฮันบทที่สองข้อยี่สิบกล่าวว่าและท่านทั้งหลายได้รับการชโลมจากองค์ผู้บริสุทธิ์นั้นและพวกท่านทุกคนล้วนทราบดี และในข้อยี่สิบเจ็ดเขากล่าวว่าการชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้นก็อาศัยอยู่ในท่านจึงไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดสอนท่านแต่การชโลมของพระองค์ได้สอนท่านให้รู้ทุกสิ่งและเป็นความจริงไม่ได้เป็นคำมุสาและการชโลมนั้นสอนท่านแล้วอย่างใดจงอาศัยอยู่ในพระองค์อย่างนั้น ขณะที่โยฮันเขียนข้อพระคัมภีร์เหล่านี้เขาย่อมคิดถึงรูปภาพของน้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์ในเอ็กโซโดบทที่สามสิบอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านทราบหรือไม่ว่าการชโลมคืออะไร การชโลมก็คือการเคลื่อนไหวหรือการทาสีของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน เราทุกคนล้วนมีการชโลมหรือการทาสีนี้อยู่ในตัวเรา ยิ่งกว่านั้นการชโลมที่เราได้รับมานี้ยังสอนเราด้วย เรานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ พระองค์ทรงทำให้เราเกิดความชัดเจนต่อพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ในอดีตคริสเตียนมากมายได้ประสบการณ์ต่อเทศกาลปัสคา มานา หรืออย่างมากที่สุดก็คือน้ำที่มีชีวิต ประสบการณ์ในฐานะคริสเตียนของพวกเขาไปไม่ถึงจุดที่จะได้รับส่วนในพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน พลับพลาและระบบกลุ่มปุโรหิต เหตุใดคริสเตียนมากมายจึงไม่ได้ประสบการณ์ต่อน้ำมันหอมปรุงนี้ สาเหตุก็เป็นเพราะพระวิญญาณนี้มีไว้สำหรับการก่อสร้างพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ และสำหรับกลุ่มปุโรหิต ในหนึ่งเปโตรบทที่สองมีพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ และระบบกลุ่มปุโรหิตที่แบ่งแยกบริสุทธิ์ ทำนองเดียวกันในหนังสือเอ็กโซโดก็มีทั้งพลับพลาและระบบกลุ่มปุโรหิต ในบทที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ได้เปิดเผยถึงพลับพลาซึ่งสอดคล้องกับพระนิเวศฝ่ายวิญญาณในหนึ่งเปโตรบทที่สอง จากนั้นในบทที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ก็มีระบบกลุ่มปุโรหิต ดังนั้นที่ภูเขาซีนายสองสิ่งนี้จึงถูกเตรียมไว้พร้อม คือพลับพลาและระบบกลุ่มปุโรหิต หลังจากที่ได้เปิดเผยถึงพลับพลาและระบบกลุ่มปุโรหิตแล้ว จึงมีคำบรรยายถึงน้ำมันหอมปรุง กรณีนี้บ่งชี้ว่าน้ำมันหอมมีไว้สำหรับที่ประทับของพระเจ้า และมีไว้สำหรับระบบกลุ่มปุโรหิต ถ้าเราไม่คำนึงถึงการก่อสร้างของพระเจ้าและระบบกลุ่มปุโรหิตของพระองค์ เราย่อมไม่อาจมีประสบการณ์ต่อพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน เนื่องจากคริสเตียนตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาขาดการก่อสร้างพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ พวกเขาจึงมองไม่เห็นเรื่องของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน นอกจากนั้นพวกเขายังขาดระบบกลุ่มปุโรหิตด้วย น้ำมันหอมไม่ได้มีไว้สำหรับชโลมปุโรหิตที่เป็นปัจเจกชน จากหนังสือเอ็กโซโด ทั้งอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาจะต้องได้รับการชโลม นี่ก็บ่งชี้ว่าการชโลมมีไว้สำหรับระบบกลุ่มปุโรหิต หรือคณะของปุโรหิต พันธสัญญาใหม่ใช้ศัพท์ในภาษากรีกที่แตกต่างกันสองคำ แต่ทั้งสองคำนี้ล้วนแปลว่า priesthood ในภาษาอังกฤษ อันที่จริงคำหนึ่งหมายถึงฐานะหน้าที่ของปุโรหิต ขณะที่อีกคำหนึ่งหมายถึงกลุ่มคณะของปุโรหิต ในเอ็กโซโดไม่เพียงมีแค่ฐานะหน้าที่ของปุโรหิตเท่านั้น แต่ยังมีคณะที่เป็นกลุ่มชนของปุโรหิต ซึ่งก็คือระบบกลุ่มปุโรหิตอีกด้วย ถ้าเราอยากได้รับการชโลมของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน เราก็ต้องมีที่ประทับของพระเจ้า และระบบกลุ่มปุโรหิตแห่งกลุ่มชน พระวิญญาณนั้นได้ผสมผสานรวมกันโดยการทนทุกข์ของพระคริสต์ องค์ประกอบห้าอย่างของน้ำมันชโลมซึ่งได้แก่เครื่องเทศสี่ชนิดและน้ำมันมะกอกเทศล้วนต้องผ่านขั้นตอนของการหีบหรือการกรีดตัด ตัวอย่างเช่นถ้าไม่นำมะกอกเทศเข้าหีบก็ย่อมไม่มีน้ำมันมะกอกเทศไหลออกมาได้ ทำนองเดียวกันในการที่จะได้มาซึ่งมดยอบและอบเชยก็ต้องมีการตัดหรือกรีดเปลือกไม้ มีบางคนกล่าวว่าเมื่อยางมดยอบไหลออกมาจากต้น ยางนี้จะมีลักษณะคล้ายกับน้ำตา เรื่องนี้ย่อมชี้ถึงประสบการณ์แห่งการทนทุกข์ เลือดและน้ำตาที่ไหลออกจากร่างกายของเราก็คือเครื่องหมายของการทนทุกข์ เมื่อต้นมดยอบหลั่งน้ำยางออกมา เราอาจกล่าวว่าต้นมดยอบกำลังหลั่งน้ำตาก็ได้ ในข่าวสารที่ผ่านมาเราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าอบเชยได้จากส่วนที่อยู่ด้านในของเปลือกไม้ ส่วนคัสยะได้จากส่วนที่อยู่ด้านนอกของเปลือกไม้ อบเชยสามารถใช้กระตุ้นหัวใจส่วนคัสยะสามารถขับไล่แมลงและงูได้ เครื่องเทศทั้งหมดนี้ล้วนต้องผ่านการทนทุกข์จึงจะพร้อมให้เรานำไปใช้ได้ กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะกลายเป็นพระวิญญาณของพระคริสต์อันเป็นน้ำมันหอมปรุงนี้ได้ก็ต่อเมื่อผ่านการทนทุกข์ของพระคริสต์เท่านั้น อันที่จริงการปรุงหรือการผสมผสานรวมกันก็คือการทนทุกข์นั่นเอง เมื่อผ่านการทนทุกข์ของพระคริสต์เครื่องเทศเหล่านี้จึงได้ผสมผสานกับน้ำมันจนกลายเป็นพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ตลอดชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าล้วนต้องทนรับความตายไม่ใช่แค่เฉพาะหกชั่วโมงที่พระองค์ทรงอยู่บนกางเขนเท่านั้น การทนทุกข์ของพระองค์ได้เริ่มต้นทันทีที่พระองค์ทรงบังเกิดมา การทนทุกข์นี้มีมดยอบเป็นเครื่องหมาย ในอดีตเราเคยชี้ให้เห็นว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงดำเนินชีวิตที่ถูกตรึงตาย ชีวิตที่ถูกตรึงตายก็คือชีวิตแห่งการทนทุกข์ องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงตายอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงถูกตรึงตายโดยมารดาของพระองค์โดยเหล่าพี่น้องร่วมสายโลหิตของพระองค์และโดยเหล่าสาวกของพระองค์ พระองค์ทรงดำเนินชีวิตที่ถูกตรึงตายทุกวัน นี่คือประสบการณ์ที่มีต่อมดยอบซึ่งหยดเป็นน้ำตาออกมาจากรอยกรีดบนต้นไม้ หลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าทรงบังเกิดมาแล้วเหล่าโหราจารย์ก็ได้แสดงความชื่นชมต่อพระองค์โดยการถวายทองคำกำยานและมดยอบแด่พระองค์ ในเวลาที่พระองค์วายพระชนนิโคเดโมและโยเซฟบ้านอาริมาทายก็แสดงความซาบซึ้งต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการชโลมมดยอบลงบนพระวรกายของพระองค์ก่อนที่จะนำไปฝัง ดังนั้นทั้งจุดเริ่มต้นและบั้นปลายแห่งการดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินโลกคือทั้งในการบังเกิดและการตายของพระองค์จึงล้วนมีมดยอบ กรณีนี้บ่งชี้ว่าการดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้านับตั้งแต่ที่ทรงบังเกิดมาจนกระทั่งวายพระชนล้วนเป็นการดำเนินชีวิตแห่งการทนทุกข์เป็นชีวิตแห่งน้ำตาพระองค์ทรงดำเนินชีวิตที่ถูกตรึงตายเป็นชีวิตแห่งมดยอบ สิ่งที่สกัดจากการตายของพระคริสต์ เราต้องเรียนรู้ว่าจะปรับใช้มดยอบในประสบการณ์ของเราอย่างไร วันนี้การตายของพระคริสต์อยู่ที่ไหน และเราจะนำไปปรับใช้ได้อย่างไร การตายของพระคริสต์ก็อยู่ในพระวิญญาณนั้น คำว่า spirit ในภาษาอังกฤษ นอกจากจะแปลว่าวิญญาณแล้ว ยังอาจหมายถึงธาตุแท้ของสสารใดๆ ในรูปของเหลวที่ถูกสกัดออกมา โดยเฉพาะการสกัดด้วยการกลั่น ดังนั้นสิ่งที่สกัดได้จากสสารใดๆ ก็คือสปิริตของสสารเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษเรียกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ทำโดยการสกัดเมล็ดธัญพืชว่าสปิริต ทำนองเดียวกัน กฤษณาที่ใช้ชโลมพระวรกายขององค์พระเยซูเจ้า ร่วมกับมดยอบก่อนนำไปฝัง ก็อาจถือเป็นสปิริตอย่างหนึ่ง เมื่อเรานำพืช เมล็ดธัญพืช หรือสสารอย่างอื่นไปบดคั้น เราก็จะสามารถสกัดสปิริตของสสารเหล่านั้นออกมาได้ เราอาจนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า และลองถามดูว่าสิ่งที่สกัดจากการตายของพระคริสต์คืออะไร คำตอบคือ สิ่งที่สกัดจากการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่อยู่ในพระวิญญาณของพระคริสต์ ธาตุแท้หรือองค์ประกอบที่แท้จริงของสสารใดๆ ก็คือสปิริตของสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อเราดื่มน้ำชาจริงๆแล้วเราก็ได้ดื่มสปิริตหรือสิ่งที่สกัดจากใบชา ประสิทธิภาพของใบชาล้วนอยู่ในสิ่งที่สกัดได้ หรือในสปิริตนี้ ทำนองเดียวกัน ประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลายๆอย่างที่อยู่ในพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ขณะที่กล่าวถึงประสบการณ์ทางทัศนะภายในต่อกางเขนของพระคริสต์ เจสซี่ เพนลูอิสจะเน้นถึงพระวิญญาณนั้น ในบทประพันธ์ของเธอได้กล่าวถึงพระวิญญาณนั้นเอาไว้มากมาย เอบีซิมสันก็มองเห็นบางสิ่งที่เกี่ยวกับการตายของพระคริสต์ในด้านทัศนะภายใน แต่ในเรื่องประสบการณ์ทางทัศนะภายในที่มีต่อกางเขนนั้น เขาไม่ได้เน้นถึงพระวิญญาณนั้นมากเท่ากับเพนลูอิส ซิมสันนำเสนอหลักธรรมได้ดี แต่ช่วยเราในเชิงประสบการณ์ไม่ได้สักเท่าไหร่ ในเรื่องที่เราจะประสานสนิทกับพระคริสต์ในการตายของพระองค์นั้น ซิมสันจะเน้นที่การนับ เขายังแต่งเพลงที่กล่าวถึงการนับด้วย พี่น้องวอชแมนนีชี้ให้เห็นว่าถ้าเราอยากมีประสบการณ์ต่อการตายของพระคริสต์ เราจำเป็นต้องมีพระวิญญาณนั้น เขายังกล่าวว่ามีเพียงอาศัยพระวิญญาณนั้นในโรมบทที่แปดเท่านั้น จึงจะทำให้เราสามารถประสบการณ์ต่อการที่คนเก่าของเราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่เปิดเผยไว้ในโรมบทที่หก พูดอีกอย่างก็คือนอกจากพระวิญญาณนั้น เราก็ไม่อาจประสบการณ์ต่อการตายของพระคริสต์ได้ ข้อเท็จจริงของการที่เราได้ประสานสนิทกับพระคริสต์ในการตายของพระองค์นั้นอยู่ในโรมบทที่หก แต่ประสบการณ์ของเรื่องนี้อยู่ในโรมบทที่แปด พระวิญญาณของพระคริสต์ ในโรมบทที่แปดมีศัพท์ที่ใช้เอ่ยถึงพระวิญญาณนั้นอยู่สี่คำ คือพระวิญญาณแห่งชีวิต พระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณของพระคริสต์ และพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงใช้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ด้านที่สำคัญที่สุดของพระวิญญาณในโรมบทที่แปดไม่ใช่พระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณแห่งชีวิต หรือพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ด้านที่สำคัญที่อยู่ในบทนี้คือพระวิญญาณของพระคริสต์ ชื่อเรียกพระคริสต์นี้ครอบคลุมถึงการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ พระคริสต์คือผู้ได้รับการชโลมแต่งตั้ง ในฐานะผู้ที่ได้รับการชโลมจากพระเจ้า พระคริสต์ทรงผ่านการบังเกิด การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ วันนี้พระวิญญาณของพระคริสต์ครอบคลุมสิ่งที่สกัดจากการตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ ทั้งยังครอบคลุมสิ่งที่สกัดจากการบังเกิด การดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระองค์ด้วย ดังนั้นพระวิญญาณของพระคริสต์จึงเป็นพระวิญญาณหรือสารสกัดแห่งการบังเกิด การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ เราได้เห็นแล้วว่าสปิริตของสสารใดๆ ก็คือสารสกัดของสสารนั้นๆ เมื่อนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับพระวิญญาณของพระคริสต์ เราก็อาจกล่าวได้ว่าบัดนี้สิ่งที่สกัดจากการบังเกิด การดำเนินชีวิต การตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ ล้วนเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในพระวิญญาณของพระคริสต์ ดังนั้นในพระวิญญาณองค์เดียวนี้จึงมีทั้งประสิทธิภาพแห่งการบังเกิด การดำเนินชีวิต การตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ ทางเดียวที่เราจะมีความเข้าใจเช่นนี้ต่อพระวิญญาณของพระคริสต์ก็โดยประสบการณ์ เมื่อเราดำเนินชีวิตตามวิญญาณ เราก็มีการกลายเป็นเนื้อหนัง และการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระคริสต์ ไม่ใช่แค่การเลียนแบบวิถีชีวิตของพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นเรายังมีการตาย การเป็นขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์อีกด้วย ติดต่อกับพระวิญญาณนั้น นอกจากพระวิญญาณของพระคริสต์ เราก็ไม่อาจมีประสบการณ์ต่อการร่วมนั่งกับพระคริสต์ในสวรรค์ทั้งหลาย ผู้สอนพระคัมภีร์บางคนนำเสนอเอเฟโซบทที่สองข้อห้าถึงข้อหก ในลักษณะที่เป็นหลักธรรมเท่านั้น พวกเขากล่าวว่าการร่วมนั่งกับพระคริสต์ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เป็นเรื่องของฐานะ เราแค่ต้อนรับข้อเท็จจริงโดยความเชื่อก็ใช้ได้แล้ว แต่เมื่อเราเชื่อว่าในด้านฐานะนั้น เราร่วมนั่งกับพระคริสต์ในสวรรค์ทั้งหลายแล้ว กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปาโลไม่ได้สอนไว้เช่นนี้ ตามคำสอนของเปาโลนั้น สิ่งที่สกัดจากการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ล้วนครอบคลุมอยู่ในพระวิญญาณของพระคริสต์ ในพระวิญญาณนั้นเราจึงมีประสบการณ์ต่อการร่วมนั่งกับพระคริสต์ในสวรรค์ทั้งหลาย ทุกวันนี้คริสเตียนส่วนใหญ่ยังขาดประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณ แต่ในการฟื้นฟูของพระองค์นั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำลังมุ่งหน้าต่อไป เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระวิญญาณนั้นมากมาย โดยพระเมตตาและพระคุณของพระองค์ เราได้รับความสว่างในด้านหลักธรรมจากผู้สอนพระคัมภีร์อื่นๆ เรายังได้เรียนรู้จากประสบการณ์ว่า การนับและยึดฐานะของเราโดยความเชื่อก็ไม่ได้ผล ผู้สอนพระคำบางคนยังกล่าวว่า สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ต้อนรับข้อเท็จจริงที่สำเร็จแล้วโดยความเชื่อ ตามความเข้าใจเช่นนี้ก็คือ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากเชื่อในข้อเท็จจริงเท่านั้น ข้าพเจ้าก็เคยนำเรื่องนี้ไปปฏิบัติ แต่ไม่ได้ผล ข้าพเจ้ายิ่งพยายามเชื่อข้อเท็จจริง ข้าพเจ้าก็ยิ่งตาย ข้าพเจ้าไม่ได้ประสบการณ์ต่อการกระตุ้นอันศักดิ์สิทธิ์เลย แต่ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่า เมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานและสัมผัสกับพระวิญญาณนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ประสบการณ์ต่อการกระตุ้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายศตวรรษที่ผ่านมาวิสุทธิชนมากมายเคยประสบการณ์ต่อพระวิญญาณนั้น แม้พวกเขาจะไม่เคยได้รับการส่องสว่างในเรื่องพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันก็ตาม เมื่อพวกเขาอธิษฐานเขาก็ได้รับการกระตุ้นโดยพระวิญญาณนั้น และได้ประสบการณ์ต่อองค์ประกอบแห่งการตายของพระคริสต์ซึ่งครอบคลุมอยู่ในพระวิญญาณนั้นทันที พวกเขาประสบการณ์ต่อเรื่องนี้ เพราะเขาได้อธิษฐานจนตัวเองเข้าสู่พระวิญญาณนั้น เนื่องจากเขาอยู่ในพระวิญญาณนั้น เขาจึงได้ประสบการณ์ต่อสิ่งที่สกัดจากการตายของพระคริสต์ซึ่งครอบคลุมอยู่ในพระวิญญาณของพระคริสต์ พวกเขาไม่จำเป็นต้องไปนับว่าตนเองตายแล้ว และไม่จำเป็นต้องยึดฐานะโดยความเชื่อด้วย ขอเพียงอยู่ในพระวิญญาณนั้น เขาก็ได้ประสบการณ์ต่อประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ ไม่เลียนแบบพระวิญญาณนั้น วันนี้เรายังต้องมีประสบการณ์ต่อประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ในความเป็นจริงด้วย ขณะที่เราประสบการณ์ต่อสิ่งที่สกัดจากการตายของพระคริสต์อยู่ในพระวิญญาณนั้น เนื้อหนัง โทสะ และสันดานตามธรรมชาติของเราก็จะถูกประหาร นอกจากนั้นความดีงามตามธรรมชาติของเรายังถูกสิ้นสุดด้วย เราจะเกลียดชังความดีงามตามธรรมชาตินี้ เพราะเรารู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ได้มาจากการบังเกิดตามธรรมชาติของเรา หลังจากที่ได้อธิษฐานติดต่อกับพระวิญญาณนั้นแล้ว เราก็จะตระหนักว่าพระเจ้าไม่ประสงค์สิ่งใดที่มีต้นกำเนิดมาจากชีวิตธรรมชาติของเรา ความดีงามตามธรรมชาติคือการเลียนแบบพระวิญญาณนั้น สมัยที่ข้าพเจ้ายังอยู่ประเทศจีน ข้าพเจ้าไม่สบายใจกับข้อเท็จจริงที่ว่าสาวกของขงจื้อหลายคน มีพฤติกรรมดีกว่าคริสเตียนบางคนเสียอีก สาวกของขงจื้อเหล่านั้นมีความอดกลั้น ความกรุณา ความเห็นอกเห็นใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่พฤติกรรมดีๆเหล่านี้มีอยู่ฝ่ายธรรมชาติ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณนั้น คริสเตียนส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตด้วยการเลียนแบบ ผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์ก็อาจมีความกรุณา ถ่อมตน อดกลั้น และชอบช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับพระวิญญาณนั้นแต่อย่างไร ถ้าคริสเตียนอย่างเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ เราก็กำลังทำของเลียนแบบน้ำมันหอม ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกห้ามไว้ในเอ็กโซโดบทที่สามสิบอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ดีในการประชุมท่ามกลางศาสนาส่วนใหญ่ กลับสอนและหนุนใจให้คริสเตียนดำเนินชีวิตด้วยการเลียนแบบ พวกเขาถูกรบเร้าให้มีความกรุณา รักผู้อื่นและจริงใจ แต่ทั้งหมดนี้ไร้พระคริสต์ ไร้พระวิญญาณนั้น นี่คือสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้า เป็นไปได้ว่าเราก็อาจปฏิบัติในสิ่งที่เหมือนกับเขา ถ้าเรามองไม่เห็นเรื่องของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ก็อาจเหมือนกับผู้ที่เลียนแบบพระวิญญาณนั้น เหล่าสาวกของขงจื้อปฏิบัติตามคำสอนในด้านจริยธรรมของเขา พวกเขากล่าวว่าเขาได้รับการอบรมสั่งสอนโดยขงจื้อ และเคารพนับถือขงจื้อ นี่คือด้านหนึ่งของวัฒนธรรมตะวันออก ในโลกตะวันตกก็ปฏิบัติในสิ่งที่คล้ายๆกันนี้ ทว่ากระทำอยู่ภายใต้พระนามของพระคริสต์ ในบรรยากาศของคำสอนในพระคัมภีร์ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด คนเหล่านั้นล้วนแต่ประพฤติตามธรรมชาติ วัฒนธรรมในโลกตะวันตกได้รับอิทธิพลจากพระคัมภีร์ คล้ายๆกับที่วัฒนธรรมจีนได้รับอิทธิพลจากคำสอนทางจริยธรรมของขงจื้อ กรณีนี้หมายความว่าคำสอนของขงจื้อมีอิทธิพลทางด้านศีลธรรมในประเทศจีน ส่วนคำสอนในพระคัมภีร์มีอิทธิพลทางด้านศีลธรรมในวัฒนธรรมตะวันตก ถ้าเรามีชีวิตเป็นอยู่ตามอิทธิพลนี้ ก็จะเป็นการเลียนแบบพระวิญญาณนั้น อันที่จริงการดำเนินชีวิตตามจริยธรรมไม่ว่าจะลักษณะใดก็ล้วนเป็นของเทียมทั้งสิ้น คนเหล่านั้นอาจทำตัวอดกลั้น แต่ความอดกลั้นนั้นเป็นของเทียม ดอกไม้นั้นมีทั้งดอกไม้ประดิษฐ์และดอกไม้จริง เนื่องจากดอกไม้จริงเป็นอินทรียภาพจึงมีชีวิตและเติบโต ในดอกไม้จริงยังมีองค์ประกอบแห่งชีวิต ดอกไม้ประดิษฐ์อาจมีสี รูปร่าง และลักษณะภายนอกเหมือนกับดอกไม้จริง แต่ก็ไม่มีองค์ประกอบแห่งชีวิต คริสเตียนบางคนและสาวกของขงจื้ออาจประพฤติตัวอย่างถ่อมตน อดกลั้น และรักผู้อื่น ถ้าดูภายนอก ความถ่อมตน ความอดกลั้น และความรักของพวกเขา ก็ดูคล้ายกับผลของพระวิญญาณนั้น ที่ได้กล่าวไว้ในคาลาเตียบทที่ห้า ทว่าผลของพระวิญญาณนั้น มีอินทรียภาพและเต็มด้วยชีวิต แต่การประพฤติที่ดีงามในธรรมชาติตามจริยธรรมนั้น เป็นการประพฤติที่ตายแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิต บรรดาคนที่ดำเนินชีวิตตามจริยธรรมของขงจื้อ มีแต่การประพฤติที่ตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นการประพฤติของคริสเตียนที่เลียนแบบพระวิญญาณนั้น ด้วยการดำเนินชีวิตตามความดีงามในธรรมชาติจะเป็นอย่างไร พวกเขาก็มีการดำเนินชีวิตที่เป็นของเทียม และปราศจากชีวิตเหมือนกัน เป็นการเลียนแบบพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน เราไม่ควรต้อนรับพระคำที่กล่าวถึงพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันนี้ในเชิงหลักธรรมเท่านั้น แต่เราต้องทำความเข้าใจต่อถ้อยคำเหล่านี้ในเชิงประสบการณ์ และเรียนรู้ที่จะนำไปปรับใช้ในความเป็นจริง จบตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า น้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์วงเล็บสาม จากหนังสือบทเรียนชีวิต จากหนังสือบทเรียนชีวิตเอ็กโซโด โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom